สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้ขอพูดถึงข่าวดังในโลกโซเชียลนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องการทำประกันภัยรถยนต์ เป็นรถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งที่เจ้าของได้ซื้อรถมาแล้วขับไปเกิดอุบัติเหตุทำให้แผงแบตเตอรี่ใต้ท้องรถครูดเสียหายทางศูนย์รถยนต์ยี่ห้อนั้นตีค่าซ่อมเกินจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันบริษัทประกันภัยจึงแจ้งไปยังลูกค้าว่าขอคืนเงินตามทุนประกันแล้วให้ลูกค้าโอนรถให้กับบริษัทประกันภัยซึ่งถือเป็นการคืนซากและกรมธรรม์ประกันภัยฉบับนั้นเป็นที่สิ้นสุดจึงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากครับเนื่องจากว่ามีความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ทางบริษัทประกันภัยให้ลูกค้าคืนซากและก็คืนทุนประกันซึ่งจึงมีข้อสงสัยว่าบริษัทประกันภัยทำได้หรือและมันเป็นการไม่ยุติธรรมหรือไม่วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายเรื่องของคำว่าทุนประกันกับการคืนทุนประกันคืออะไรทุนประกันก็คือการกำหนดราคาทรัพย์สินที่จะทำประกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่กรณีของรถยนต์เนี่ยเราจะมีการให้ทุนประกันมาตรฐานที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าจะต้องให้เจ้าของรถเนี่ยเป็นผู้ร่วมรับผิดชอบด้วยการคืนทุนคืออะไรเมื่อกำหนดราคารถยนต์ที่จะทำประกันแล้วเนี่ยก็จะมีกำหนดความเสียหายของตัวรถยนต์ที่ทำประกันไว้ว่าหากเกิดความเสียหายเกินจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันบริษัทประกันภัยก็จะไม่ซ่อมให้รถยนต์ดังกล่าวแต่จะคืนเป็นเงินให้กับลูกค้าตามทุนประกันแล้วซากรถก็จะเป็นของบริษัทประกันภัยโดยทางลูกค้าจะต้องโอนเล่มทะเบียนให้กับบริษัทประกันภัยและกรมธรรม์ฉบับนั้นถือเป็นที่สิ้นสุดและบริษัทประกันภัยต้องคืนเบี้ยส่วนที่ยังไม่คุ้มครองให้กับลูกค้าด้วยจากข้อเท็จจริงดังกล่าวตามข่าว ราคารถเนี่ยมีมูลค่าที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาททุนประกันที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับแต่ว่าค่าซ่อมเนี่ยอยู่ที่ หกแสนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ซึ่ง เป็นค่าซ่อมที่เกินจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน ดังนั้นทางบริษัทประกันภัยก็จึงเสนอคืนทุนให้กับลูกค้าโดยโอนรถให้กับบริษัทประกันภัยเมื่อดูจากตัวเลขทั้งสอง สองราคานะครับทั้งทุนประกันและความเสียหายเนี่ยจะเห็นว่าบริษัทประกันภัยได้ทำตามเงื่อนไขของการรับประกันแล้ว ถูกต้องที่สุดแต่ถ้ามุมมองในมุมมองของเจ้าของรถเนี่ยก็อาจจะดูว่าไม่ยุติธรรมเพราะว่ารถราคาตั้ง เก้าแสน กว่าบาทเขาเนี่ยต้องสูญเสียเงินไปถึงสอง สองแสน นะฮะ เพราะอะไรครับเพราะความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่ากรมธรรม์ประกันภัยก็คือนิติกรรมสัญญาประเภทหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องต้องตกลงกันและเจรจากันถ้ามองในมุมของของกฎหมายเรื่องของนิติกรรมสัญญาเนี่ยทางบริษัทประกันภัยก็ได้ทำตามกรมธรรม์ประกันภัยทำตามสัญญาแล้วเพียงแต่ลูกค้าจะยินยอมหรือไม่หรือไม่ยินยอมก็เป็นอีกเรื่องนึงอันนี้จะต้องมีการเจรจากันกรณีที่รถยนต์เสียหายเกินจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางบริษัทประกันภัยก็จ่ายเป็นเงินตามทุนประกันให้นะฮะแต่ทางลูกค้าเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะรับเงินจึงให้บริษัทประกันภัยเนี่ยจ่าย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนส่วนต่างค่าซ่อมเนี่ยลูกค้ารับผิดชอบเองแบบนี้ก็ได้นะครับหรือกรณีที่รถเสียหายทั้งคัน นะฮะแล้วก็มีความเสียหายเนี่ย ตีประเมินอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทซ่อมให้แต่ลูกค้าจะประสงค์ที่จะเคลมเป็นทุนประกันเองแบบนี้ก็ได้ครับ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างบริษัทประกันภัยกับตัวผู้เอาประกันนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เป็นที่สงสัยกันว่าไอ้รถยนต์ยี่ห้อนี้เนี่ยทำไมค่าซ่อมมันแพงมาก แล้วดูเหมือนว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับแบตเตอรี่ทำไมมันแพงขนาดนี้ ดังนั้นการออกแบบเนี่ย ควรจะออกแบบให้แบตเตอรี่เนี่ยมันมันหลบอยู่ในตัวรถจะดีกว่าไหม อันเนี้ยจะทำให้ เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของของการซ่อมแซม จะดีขึ้นหรือเปล่า แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยบทสรุปเหมือนเป็นข่าวดีก็คือทางบริษัทที่จำหน่ายรถยี่ห้อดังกล่าวนะครับได้ชี้แจงว่าได้ตรวจสอบโดยเครื่องมือเฉพาะนะครับและพบว่าความเสียหายดังกล่าวเนี่ยไม่ส่งผลกับแบตเตอรี่ภายในใดๆทั้งสิ้น จึงมีการใช้วิธีการเปลี่ยนฝาครอบแบตเตอรี่ได้ที่ได้รับความเสียหายจากการกระแทกเท่านั้น ก็ทำให้บริษัทประกันภัยเนี่ยสามารถที่จะจ่ายในในจำนวนเงินดังกล่าวได้นั่นเองครับ การคืนทุนหรือคืนซากในเงื่อนไขของกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยทางตัวลูกค้าเองสามารถที่จะคุยเจรจากับบริษัทประกันภัยได้ เช่น ถ้าตีมูลค่าการซ่อมมาเกินจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางบริษัทประกันภัยก็จะไม่ซ่อมให้ ก็จะจ่ายเป็นทุนประกันให้แทน แต่ทางลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะขอ ลด ค่าใช้จ่ายลง ก็คือจะให้ทางบริษัทประกันภัยเนี่ยจ่ายแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทางลูกค้ารับผิดชอบไปซ่อมเอง โดยลูกค้าอาจจะจ่ายเงินค่าซ่อมเพิ่มเล็กน้อย แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเจรจากันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับ